พวกนี้จะเป็นชั้นๆนะ เป็นชั้นๆอ้าว
นี่
แน่โอ้แน่นอนโอ้แน่นอน นี่คือหินอุ้มน้ำครับน้ำก็จะแทรกอยู่ในนี้สะอาดมากเพราะงั้นเวลาน้ำใต้ดินมันเย็นไงพอมันเย็นแล้วมันดูดฝนมาหมดเลยบ้านอื่นบ่ตก ตกอยู่นี่ละ
มันเกิดความชุ่มชื้นอยู่
ก็เหมือนกับแก้วน้ำแข็งอ่ะบนพื้นที่ 2,000 ไร่อ่ะกับแก้วน้ำร้อนอ่ะตอนนี้เรากำลังทำพื้นพิภพนี้ที่บรรจุน้ำได้ในระดับ1 กิโลเมตรเก็บน้ำแข็งไว้ คันอยากฮ้อนกลับไปทะเลทรายคันอยากเย็นมานอนเว้นเล่นอยู่นี้นี่เก็บหินให้มานอนเว้นเล่นรู้จักไหมนอนเว้นภาษาอังกฤษนอนเว้นคือ sleep อะไรวะ
Afternoon
โอ้ย <laughs> นอนเว้นนอนกลางวันน่ะโอ้ sleep afternoon เพิ่นว่า <laughs> โอ้ยเนาะ โอเคครับ
หินตัวนี้นี่มันเบิ่งคือถ่านหรือว่า
กระบวนเป็นทาน มันเป็นลักษณะการแตกการย่อยเป็นชั้นเห็นไหมคุณเห็นไหมเป็นชั้นเป็นชั้น
แต่มันฮักอหย่างได้คือถ่านเลยเนาะ
น้ำมันก็จะแทรกอยู่ตรงนี้ไง เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าหินตัวนี้มันลึกประมาณ1,000 เมตรมันจะเก็บน้ำไว้หมดเลย เราก็จะมีธนาคาร1 สาขา2 สาขา3 สาขา4 สาขา
ก็ หินตัวนี้นี่เขาเอิ้นว่าหินอุ้มน้ำแม่นบ่ หินอุ้มน้ำเนาะตัวนี้เบิ่ง
มีหลายลักษณะ แต่ที่นี่ก็เห็นครั้งแรกอ่ะแล้วก็สวยด้วยเป็นชั้นนะครับ ที่อีสานก็จะเห็นสีน้ำตาล แล้วก็ถ้าเป็นร่องน้ำจะไม่เป็นจะเป็นทรายกรวดผสมทรายก็คิดว่าโน่นเขาโน่นเขาตัวนี้ร่องน้ำจะเจอทรายเจอกรวดประมาณนั้นพวกนี้คือน้ำผ่านไม่เหนียวเอาไปแช่น้ำก็ไม่เหนียวแล้วก็ผุเลยผุเลยเก็บน้ำได้ดีมากมาให้มันโดนอากาศนิดนึงนี่ให้มันโดนอากาศมันก็จะผุขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้น โอเค ครับวันที่ 6 กันยายนพ.ศ. 2565 ครับเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเคยดูพิกัดตรงนี้ให้คุณชัยจักรพงศ์นะครับวันนี้มาดูสภาพจริงก่อนหน้านี้ทำไปแล้วตอนนี้เรายืนอยู่มุมนี้เรายืนอยู่มุมนี้นี่คือวังนี้ชื่อวัง
วังมหาชัย
วังมหาชัยเจอหินอุ้มน้ำเยอะแยะเลยสีดำคล้ายๆกับกรวดก็มีเป็นฟอสซิลเป็นหินอุ้มน้ำเป็นชั้นเป็นชั้น นะครับเหล่านี้แหละคือหินอุ้มน้ำอันนี้วังนี้ก็มหาชัย
วังมหาชัย
วังมหาชัย
คุณแล้วมองเห็นนั่นประมาณ 50-60 เมตรวังอะไรนี่
วังชมพู่
วังชมพูชื่อนี้ได้มาอย่างไร
มาจากอาจารย์โกวิท
บอกแม่
นามสกุลเอ
โอ้ยกันจารึกไปได้เป็นดินหน่อย วังอะไรนั่นนี่
วังมหาชัย
วังมหาชัยชื่อนี้ได้มาจาก
เมืองมหาชัย
เมืองมหาชัยวังมหาชัยวังชมพู
นามสกุล
จารึกไว้กับแผ่นดินนี้
คนที่ทำ
ล่องน้ำล่องนี้โดนบล็อกไว้สองจุดคือจุดนี้กับจุดอีกล่องหนึ่งวังอะไรครับนี่
วังจักรพงศ์
วังจักรพงศ์ ต้นตระกูลเจ้าของสวน ยังไม่พอครับยังมีร่องน้ำอีกซึ่งเราจะเดินขึ้นไปประมาณนี่แหละครับช่องเขาช่องนี้แหละครับ ประมาณ2 กิโลนี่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 เขาลูกนี้ที่เห็นก็คือลูกนี้ มันก็เกิดน้ำร่องนี้น้ำร่องนี้เราจะไปบล็อกระหว่างเขานี่ร่องนี้ซึ่งร่องนี้สูงกว่าตรงนี้ประมาณกี่เมตรครับ นี่
ประมาณ 30 เมตร
30 เมตร
30 เมตรเคยเห็นคนตั้งถังประปาตั้งไว้ต่ำๆไหมสูงที่สุดกี่เมตรที่เรา
ประมาณ15จ้ะ
15 เมตรก็ราวๆนั้นแหละอย่างมากก็ไม่เกิน20 เมตรบาดนี้เจ้าคือสิขันอาสาเจ้าคืออาหารแท้อาหารยังไงเอาถังน้ำประปาไปตั้งไว้ในระดับ30 เมตร2 เท่าคุณทำถังน้ำประปาที่สูงที่สุดในสปป.ลาวขอแสดงความยินดีด้วย
ขอบคุณจ้ะ
เหนือขึ้นไปอีกลำเซบ้องไฟ 6-7 กิโลมันจะเกิดขึ้นอย่างไรระบบเครือข่ายอย่างนี้เริ่มเกิดเครือข่ายแล้วเพราะน้ำมาตั้งแต่เดือนมีนาที่ส่งภาพให้ผมดูมรกตด้วย
แม่นจ้ะ
ใช่น้ำมาล่ะอันนี้ยังไม่ได้ทำนะถ้าตัวนี้ทำนะตัวนี้ล้นนะครับเพราะมันอยู่สูงอ่ะเอ้าทางน้ำประปาอยู่สูงอันอยู่ตามมันจะบ่ล้นบ่อันหัวนี่บ่เสื้อกระซัง
อันนี้ก็ล้นแล้วจานนี่
อ๋อขนาดยังไม่ทำก็ล้นแล้ว
ล้นแล้วเนี่ยจานนี่ไหลอยู่นี่นี่
นั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราจะออกแบบก็คือต้องให้เป็นเครือข่ายกับร่องน้ำธรรมชาติเอ้า เซบังไฟอยู่ประมาณ6 กิโลนี่เนาะเอ้าล้นแล้วเอ้าเซบังไฟอยู่นี่ลำเซบังไฟ
แม่น้ำลำชี
4ธนาคารน้ำใต้ดิน4จุดนี้นะ1วังดอกไม้อยู่สูงกว่าเพื่อนวังตะกะพงวังชมพูวังมหาชัยเติมน้ำหมดลำเซบังไฟอยู่ไม่ได้ครับเพราะน้ำลงใต้ดินแล้วมุ่งหน้าไปทางบ้าน
ชมพู่ ดงหมกไฟ
ดงไฟ
ดงมะไฟมีน้ำใต้ดินโดยอัตโนมัตินี่คือกระบวนการเก็บน้ำฝนตกที่ไหนให้เก็บที่นั่นพอลำเซบ้องไฟชาร์จมาช่วยเพราะตัวนี้เคลื่อนที่ไปทางทิศใต้ก็คือกำลังจะสร้างเครือข่ายไปที่สวรรณเขตใต้สวรรณเขตคือ
จำปาสัก
จำปาสักสิ่งเหล่านี้เกิดจากจุดแรกๆคือจุดเริ่มต้นของสปป.ลาวเหล่านี้เป็นต้นก็เกิดขึ้นที่นี่สิคือถ้าไม่มีใครนับหนึ่งเรามีแต่จะเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้คุณไม่มีใช้หรอกเรามีแต่จะเอาเงินออกจากกระเป๋าไปใช้โดยที่คุณไม่เก็บไม่มีเงินให้คุณใช้หรอกดังนั้นเรากำลังจะทำคล้ายๆกับงานเล็กๆแต่มันก็จะเป็นงานใหญ่ในต่อไป สิ่งเหล่านี้อย่าเพิ่งเชื่อต้องคอยดูต้องคอยติดตามก่อนที่จะจบบอกความรู้สึกกับพี่น้องสปป.ลาวบ้านเฮา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเมิดทุกท่านมื้อนี้ดีใจหลายที่ท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้มา
มาทางนี้
เยี่ยมมายาม
ยืน
สวนไผ่เฮาที่ได้วางระบบน้ำธนาคารน้ำก่อนหน้าที่อาจารย์โกวิทมานี่เพิ่นได้แช่ตำแหน่งมาได้ออกแบบมาให้ก่อนแล้วและเฮาได้เฮ็ดแล้วได้มีน้ำตามที่เฮาได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสมาแล้วและมื้อนี้อาจารย์โกวิทมาตรวจงานว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดนั้นแม่นแท้บ่ได้อีหลีบ่เนาะดีใจหลายที่อาจารย์โกวิทมากวดงานมาตรวจว่าเฮาเฮ็ดแล้วได้หรือบ่ได้สมกับเป็นครูบาอาจารย์ที่ว่าให้เวียกบ้านแล้วให้การบ้านแล้ว
ตรวจการบ้าน
ต้องมาตรวจกวดขึ้นว่าลูกศิษย์เอาไปแล้วเฮ็ดบ่หรือบ่เฮ็ดคันเฮ็ดแล้วปุ๊บนี่ ประโยชน์ได้จังได ประโยชน์ให้ประชาชนทั่วแผ่นดินทั่วประเทศ บ่แม่นเฉพาะอยู่เมืองลาวเนี่ย ต่อไปมันสิโดดข้ามไปฮอดกัมพูเชียพุ้น เขมรพุ้นนั่นเนาะ แต่เป็นอนาคตที่ต้องร่วมมือกันโดยภาคเอกชนและภาครัฐพร้อมเนาะ บ่แม่นมีแต่เฮาผู้เดียวมันก็แฮงก็จะบ่ไหว หรืออาจจะช้าเนาะ ก็ต้องเชิญชวนชาวลาวเบิดทุกผู้ทุกคนที่มีกำลัง บ่ว่าเอกชน บ่ว่ารัฐ บ่ว่าผู้มีเงินบ่มีเงินก็สามารถเฮ็ดได้ในธนาคารน้ำระบบปิดเนาะ ประโยชน์ประหยัด
พี่น้อง สปป.ลาวทำได้
พี่น้อง สปป.ลาวเฮ็ดได้หมด คือคำขวัญเพิ่นว่า ประโยชน์ประหยัดประชาชนเฮ็ดได้ ขอขอบใจ
ครับ ยังไม่พอครับ ยังมีอีกตอน 2 เรื่องน้ำจะจบ ยังไม่พอ คุณต้องฟื้นฟูเรื่องดิน คอยติดตามครับ ลักษณะของหินอุ้มน้ำนะ ตัวนี้ลักษณะของหินอุ้มน้ำนะ ดูดิ คอยจับอยู่ซื่อๆ นี่ โอ้ย มันก็ใจซัวโพด แต่ว่าตอนขึ้นไปใหม่แข็งนะ
แข็งแม่นจ้ะ
เพราะฉะนั้นนี่แหละ แต่ละชั้นแต่ละชั้นก็คือการเก็บน้ำ เอา น้องจ๊อดลองเคาะดูสิ ผุหมดเลย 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 อย่างนี้แหละที่เขาเก็บน้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเราขุดอะไร โอ้ย หมอนี่ก็ได้เนาะ ใจเสาะอีกเนาะ
เปื่อยหมด
แต่พวกสูเนาะ
ก็
มันก็จะเก็บอยู่ในเนี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ผมบอกว่ามันไปเรียนมาจากไหนวะ
มันเรียงดี
ไม่ใช่ ไอ้พวกที่มันขุดสระขุดบ่อแล้วขุดไม่ทะลุดินเหนียวนี่ มันบอกว่ากลัวน้ำจะหาย
กลัวน้ำจะแห้ง
มันคิดแค่เก็บน้ำในแก้วเนี่ย แต่ผมคิดแค่คิดเพื่อที่จะเชื่อมกับแม่น้ำใหญ่
คนละอย่างกันเนาะ
ที่นี่นะ จะเชื่อมลำเซบั้งไฟให้ดู ห่างแค่ 6 กิโล ข่อยบ่สิย้านซ้ำนี่ สวัสดีครับ